สวัสดีครับวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของการที่ บอกว่าการรวยโดยใช้เงินคนอื่นนี่มีอยู่จริงไหมนะฮะมันเป็นข้อที่หลายๆคนอาจจะฟังดูแล้วมันขัดหูฟังดูแล้วมันเชื่อได้ไหมนะครับจริงๆทำไมผมถึงใช้คำว่ารวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่นนะฮะชวนคุณรวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่นก็คือว่าตัวผมเองเนี่ยก็เป็นเด็กบ้านนอกเลี้ยงควายนะเรียนกศน.มาก็คือฐานะก็เป็นรากหญ้านะครับขณะที่เรียนหนังสือนี้ที่บ้านผมเองยังไม่มีไฟฟ้าใช้เลยผมต้องบอกงั้นนะครับขณะเรียนมหาลัยนะแต่วันหนึ่งที่เราทำธุรกิจเนี่ยเราก็ไม่ได้มีต้นทุนหรือว่าเงินถุงเงินถังแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะแต่อยู่ดีๆเราก็ลองดูซิว่ามันมีวิธีการไหนไหมในขณะที่เราทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆเราก็ลองหมุนเงินไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะที่เราหมุนเงินเนี่ยมันกู้ได้เนี่ยนะพอเรากู้เสร็จเราก็ลองดูซิว่าเอาความรู้เดิมเรามาใช้ก็เลยกู้เงินสร้างบ้านสร้างอสังหาริมทรัพย์ขายพอขายแล้ว มาได้ตังค์เว้ย มันได้ขึ้นที่มาเนาะแล้วก็กู้ไปเอ้าตังค์ผมไม่พอเว้ยผมก็ไปหาเฒ่าแก่คนหนึ่งซึ่งรู้จักกันเขาก็ไว้เนี่ยเชื่อใจเราแล้วเขาเห็นเราทำบอกเฒ่าแก่ผมขอกู้ตังค์หน่อยเท่านี้เท่านี้นะเดี๋ยวผมคืนให้เท่านี้เท่านี้ผมจะเอาไปสร้างบ้านขายตอนนี้มันน่าจะขายได้อยู่นะฮะนี่ที่มาของผมว่าทำไมผมถึงใช้คำว่ารวยด้วยเงินคนอื่นเพราะผมไม่มีทุนเพราะพ่อแม่ผมไม่รวยผมก็เลยใช้เงินคนอื่นเพื่อสร้างให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยทีนี้ลองเรามาดูคำว่าเงินคนอื่นนะฮะเงินคนอื่นเนี่ยมันมาจากคำว่า OPM พวกเราเคยได้ยินคำว่า OPM ไหมฮะเวลาที่เราทำธุรกิจเนี่ยถ้าฝรั่งเขาสอนเนี่ยมันจะมี2คำคือ OPM กับ OPT OPM ก็คือ Other People Money หมายถึงว่าใช้เงินคนอื่น OPT ก็คือ Other People Time หมายถึงว่าใช้เวลาคนอื่นเช่นเราจ้างคนที่มาทำงานให้เรา8ชั่วโมงเพราะว่าตัวเราไม่สามารถที่จะไปทำได้ทุกอย่างเราก็ต้องใช้แรงคนอื่นถูกไหมฮะใช้เวลาคนอื่นใช้ศักยภาพคนอื่นใช้ความสามารถคนอื่นในฐานะเรื่องเงินทุนเนี่ยถ้าคนเป็นนักธุรกิจเขาก็ใช้ OPM อยู่แล้วเขาก็ไปกู้ธนาคารหรือเขาจะตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วก็เอาหุ้นส่วนเข้ามาร่วมก็ไปเอาเงินเพื่อนเงินพี่เงินน้องก็มาเปิดบริษัทเสร็จแล้วเขาก็รันธุรกิจไปนะครับอันนี้ก็คือคำว่า OPM OPM นี่มีมาแต่โบราณแล้วนะแล้วก็ต่างประเทศเนี่ย เขาก็มีงานวิจัยมีงานที่ทำทีซีเกี่ยวกับระดับปริญญาเอกมีหนังสือที่เกี่ยวกับ OPM หรือว่าโดยใช้เงินคนอื่นเนี่ยเราไปเสิร์ชดูนะฮะใน Google เราจะเห็นเยอะแยะมากมายเลยนะครับอันนี้คือคำว่าโดยใช้เงินคนอื่นผมถามหน่อยว่าอย่างบริษัทตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเวลาที่เขาออกหุ้นกู้เวลาที่เขา ถ้าเป็นรัฐบาลก็ออกพันธบัตรนึกออกไหมฮะเพื่อที่จะเอาเงินไปพัฒนาประเทศพวกนี้มันคือ OPM ทั้งนั้นเลยครับเพื่อที่จะเกิดการพัฒนาเพื่อที่จะเกิดให้เศรษฐกิจประเทศมันเจริญเติบโตขึ้นมานะครับแล้วสิ่งที่เราเห็นชัดเจนเลยอย่างแบงค์เนี่ยนะฮะแบงค์เนี่ยเวลาที่เขาจะกู้เนี่ยผมไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยใช้แบบไหนแต่ว่าที่ต่างประเทศเนี่ยที่เขาเขียนเอาไว้เนี่ยนะครับก็คือว่าสมมติว่าเงินฝากบาทหนึ่งเนี่ยเขาจะไปปล่อยกู้ได้ถึง10 บาท นี่คือการที่ใช้ leverage จากเงินฝากของลูกค้าบาทหนึ่งแล้วก็ไปปล่อยกู้ 10 บาท เราไปดูนะฮะต่างประเทศเป็นแบบนี้แต่ที่บ้านเราเป็นยังไงไม่ทราบ ดังนั้นแบงก์นี่เขาก็รวยด้วยเงินคนอื่นอยู่แล้ว หรือ auto people money อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ทางด้านอสังหาเนี่ยเรารวยด้วยเงินคนอื่นเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม หลายคนข้องใจนะฮะก็เหมือนตัวอย่างเคสที่ผมเล่ามานะครับว่าเอ๊ะเราทำแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะมีโครงการอสังหาเป็นโครงการจัดสรรตามมานะฮะอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็มี ลูกศิษย์ลูกหาหลายคนที่เขาประสบความสำเร็จนะมีเจ้าหนึ่งเขาอยู่ที่หัวหิน ตอนนี้โครงการเขาก็น่าจะหลายร้อยล้านแล้วนะครับ ตอนที่เริ่มต้นใหม่ๆเขาก็ไม่ได้มีทุนทรัพย์มีอะไรนะครับเขาก็ใช้เงินพี่เงินน้องเงินญาตินะครับ ต่อมาพอได้ระดับหนึ่งเขาก็ใช้เงินลูกค้าใช้พวกนี้นะครับมันก็สามารถทำได้หมดฮะทีนี้ทั้งนั้น อย่างอีกลูกค้าอีกคนหนึ่งนะฮะโทษทีลูกศิษย์ผมอีกคนหนึ่งนะฮะก็อยู่จังหวัดทางภาคเหนือเนี่ยเขาก็บอกอาจารย์หนูใช้วิธีนี้ก็คือว่าพอเราไปคุยกับเจ้าของที่เจ้าของที่เขาแบ่งที่ให้พอเจ้าของที่แบ่งที่ให้ปุ๊บเนี่ย เราก็ไปหาลูกค้ามาลง แล้วก็ลูกค้าก็กู้สร้างเราก็เอาส่วนต่างที่เป็นกำไรเขาก็สามารถที่จะอยู่ได้ นี่คือเรื่องของ OPM หรือ Auto People Money มันเป็นเรื่องที่เบสิกมันเป็นเรื่องที่พื้นฐาน มันเป็นเรื่องง่ายๆ ที่ทุกคนเข้าใจได้นะครับ ทีนี้ถามว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไร บางทีปัญหาพวกนี้เกิดจากหนึ่งการที่เราอาจจะรอบรู้ไม่เพียงพอ หรือว่าเกิดความโลภเกินไป หรือว่าเกิดความประมาทเลินเล่อการทำการบ้านที่ไม่ครอบคลุม หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะหรือโดยเฉพาะถ้าเป็นช่วงเศรษฐกิจมันไม่ดี วิธีการแบบนี้ถ้าเกิดขายช้าหรืออะไรแบบนี้มันก็จะมีปัญหาตามมา อันนี้ก็เป็นวิจารณญาณหรือความรอบคอบรัดกุมของแต่ละคนนะครับ อันนี้ก็คือเล่าให้ฟังว่าจริงๆคำว่าโดยใช้เงินคนอื่นเนี่ยมันมีอยู่จริงไหมนะครับ ก็ตามตัวอย่างที่ผมเล่าเนาะเบสิกพื้นฐานง่าย ๆ เข้าใจกันได้นะครับ สุดท้ายนี่ผมขอฝากไว้หน่อยนะฮะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปได้ หลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่มันเกิดขึ้น แต่ในมุมพวกนั้นนะฮะมันก็จะมีอีกมุมหนึ่ง ซึ่งมันก็อาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้นได้ ถ้าเราไม่รอบคอบหรือระมัดระวังกลุ่มรัดกุมมากเพียงพอ ฝากต่ออีกนิดหนึ่งนะครับว่าการที่เราจะใช้เงินคนอื่นเนี่ยมันก็จะต้องประกอบไปด้วยความสามารถหรือทุนภายในของเรา ทัศนคติของเรา ความมีจรรยาบรรณความมีคุณธรรมของเรา ซึ่งจะก่อให้เกิดความเชื่อถือคนอื่นถึงจะเอามาลงได้ ดังนั้นต้องลองดูว่าเราเหมาะที่จะเป็นคนที่จะใช้คนเงินคนอื่น แล้วรวยหรือยัง ถ้าเรายังไม่เหมาะเราก็ต้องพัฒนาตัวเอง เราก็ต้องเรียนรู้ เราก็ต้องใฝ่หาในสิ่งที่มันจะเกิดประโยชน์ แล้วก็เป็นปัจจัยสู่ความสำเร็จอย่างที่เราต้องการนะครับ